สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับ BioOne นะคะวันนี้อยู่กับทิพย์ทิพวรรณค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าในสังคมปัจจุบันนี้นะคะคนส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความเร่งรีบค่ะคุณผู้ชมเพราะจะต้องทำงานแข่งขันกับเวลาจึงทำให้คนกลุ่มเหล่านี้นะคะเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาแต่คุณผู้ชมคะหลายคนค่ะที่เลือกในการทานอาหารต่อให้คุณนั้นเลือกทานอาหารดีแค่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลในร่างกายของคุณได้จึงทำให้คนรุ่นใหม่ค่ะหันมาใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้นแล้วก็มาหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อที่จะไปดูแลสุขภาพของตัวเองนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะทิพย์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะไปรู้จักกับความลับของธรรมชาติที่จะมาช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมแล้วก็ดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคุณค่าทางอาหารนะคะที่ได้อยู่ในผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั้นมีมากมายเหลือเกินค่ะแต่จะให้ทิปนะคะมาพูดถึงสรรพคุณและคุณค่าทางอาหารที่ได้อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณผู้ชมนะคะอาจจะยังไม่เชื่อมั่นมากพอดังนั้นค่ะวันนี้ทิพย์จึงได้เชิญผู้ที่ได้สร้างตำนานสาหร่ายแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีความรู้และเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไปพบกับอาจารย์ท่านนี้เลยค่ะกับอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่โอ้โหสาหร่ายแดงนี่โด่งดังมากๆเลย
ครับ ก็เป็นจุดกำเนิดของสาหร่ายแดงในเมืองไทยก็ว่าได้นะ จริงๆสาหร่ายแดงเข้ามาในเมืองไทยประมาณก่อนหน้านั้นประมาณสองปี
ค่ะ
แต่ว่าการ present การให้ข้อมูลเนี่ยอาจจะ ชาวบ้านอาจจะเข้าใจยาก แล้วก็ไม่ได้ออกสื่อมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็พามาออกสื่อครั้งแรกก็ talk กับคุณอภิรดี คุณแก้วอภิรดีนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็ดังมาตลอดนะครับ
อ่าก็คือพูดง่ายๆว่าอาจารย์ก็เป็นผู้หนึ่งที่สร้างตำนานสาหร่ายแดงเลย
ครับ ครับ เป็นคนสร้างเลยฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นทิพย์ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสาหร่ายแดงเนี่ยนะคะ
ครับ
คือสาหร่ายแดงเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ จริงๆสาหร่ายแดงเนี่ยทำหน้าที่หลักใหญ่ๆเนี่ยฮะคือทำให้ท่อเลือดเหนียวแล้วก็ยืดตัวได้ นะเพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ย
อืม
เวลาเรา speed หรือออกตัวแรงๆเนี่ยวิ่งเนี่ยท่อเลือดจะขยายตัว
ค่ะ
ถ้าท่อเลือดเราแข็งเปราะเนื่องจากการโดนแสงอาทิตย์ก็ได้โดนแสงอาทิตย์มากท่อเลือดจะแข็งเปราะนะหรือนอนน้อยนะหรือกินอาหารที่เป็นของดองมากเนี่ยท่อเลือดจะแข็ง
ค่ะ โอ
แล้วมันยืดไม่ได้พ้อยืดไม่ได้ต่อต่อไปเนี่ยเราก็จะเคลื่อนไหวช้าลง
ค่ะ
เดินช้าลงเดินลงบันไดเร็วๆไม่ได้นั้นวิธีดูว่าท่อเลือดเรายืดหยุ่นได้เนี่ยให้วิ่งลงบันได
อืม
ถ้าใครยังวิ่งลงบันไดได้ คนนั้นท่อเลือดดีครับ
อ๋อ อันนี้คือหลักการสังเกตเลยเหรอคะ
สังเกตเพราะการวิ่งลงบันไดเนี่ยมันหนีสนามแม่เหล็กโลกลงมาด้วยมันสนามแม่เหล็กโลกมันดึงลงนะเพราะมันจะเซมันจะเสียการทรงตัวเพราะถ้าใครสามารถวิ่งลงบันไดได้นะวิ่งลงนะไม่ต้องวิ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
คนนั้นไม่ต้องกินสาหร่ายแดง
อ๋อ หนูว่าทุกคนกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ควรจะกินนะคะ
ครับ
เพราะว่ายุคนี้ในเรื่องของอาหารการกินมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะอาจารย์
คือ ครับ นะเพราะว่าท่อท่อเลือดเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยเขาต้องออกกำลังกายต้องวิ่งต้องสปีด
ค่ะ
นักกีฬาต้องกิน
อืม
คนทำงานใน ท่ามกลางแสงแดดต้องกินเพราะแสงแดดมันทำลายท่อเลือดนะทำให้ท่อเลือดแข็งเปราะเพราะเราสังเกตคนที่ตากแดดเป็นประจำจะเหี่ยวย่นหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ริ้วรอยจะเกิดขึ้นเส้นเลือดโปนโปนลากขึ้นมาตามลำแขนนี่คือลักษณะของท่อเลือดแข็งเปราะทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
แล้วถามนิดนึงค่ะว่าสาหร่ายแดงตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างอะไรกับสาหร่ายแดงทั่วๆไปคะอาจารย์
คือมันมีวิวัฒนาการคือเวลาผมแนะนำผลิตภัณฑ์ ถ้าให้ให้คำปรึกษาเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็จะแนะนำให้ทานสาหร่ายแดงแล้วก็ทานตัวถั่งเช่า เราขายคู่กันนะก่อนหน้านี้เราขายคู่กันแล้วได้ผลมากพอได้ผลมากเนี่ยเราก็ไปปรึกษาทางโรงงานว่าถ้าสองอย่างนี้รวมกันจะได้ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
นะเพราะว่าปกติเราขายคู่อยู่แล้วนะขายทั้งสาหร่ายแดงทั้งถั่งเช่า
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งแต่ละตัวคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะสามารถรวมกันได้ไหมห้องแลบเอาไปทดลองเขาบอกว่ารวมได้แล้วก็ดีด้วยนะ
อืม ค่ะ
พอรวมได้เราก็ ลองกับคนป่วยนะลองคนป่วยหลายคนก็ได้ผลดีมากนะ
อืม ค่ะ
และสูตรนี้กำลังเป็นสูตรที่ประเทศจีนซึ่งประเทศที่มีถั่งเช่าเนี้ย
อืม
ขอซื้อลิขสิทธิ์จากเราด้วย
โอ้โห ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเหมือนแบบพลังอะทั้งสาหร่ายแดงแล้วก็ตัวตังถั่งเช่ามารวมพลังผนึกกำลังกันในการดูแลสุขภาพ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นแบบว่าจุดเด่นเลย
นะ จุดเด่นเลยคือสาหร่ายแดงทำให้ท่อเลือดเหนียวท่อเลือดไม่แตกล้มก็ไม่แตกนะล้มในห้องน้ำคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่แตกนะสปีดตัวได้เร็วเคลื่อนไหวเร็วมันโรคที่เกี่ยวกับกำลังจะเป็นอัมพฤกษ์นะทำงานทำงานกลางแดดหรือนักกีฬาหรือใครก็อยากอยากให้ผิวสวย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อย่างน้องทิพย์จะออกตากแดดนี่โดนแสงแดดนี่เป็นไงบ้างกลัวไหม
กลัวสิคะอาจารย์
อ่ากลัวต้องใช้
<laughs> กลัวค่ะ
ต้องใช้ครีมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะต้องใช้
ถ้าใช้ครีม ถ้าเราได้ทานสาหร่ายแดงไปประมาณสัก สามสิบวันต่อเนื่องนะสามสิบวันเนี่ยเราสามารถโดนแดดโดยที่ผิวไม่ไหม้เกรียมเลย
ค่ะ อ๋อ ปกติคือเวลาเราออกแดดเนี่ยทิพย์เชื่อว่าทุกคนเป็นอยู่แล้ว
ครับ
บางคนถาเดินก้าวขาวจากบ้านคือถามก่อนเลยว่าโอ้โห
โดน
นี่คือกระทะทองแดงหรือประเทศไทย
ครับ
ซึ่งมันร้อนมากขนาดนั้นจริงๆ แล้วมันแสบผิวมากค่ะอาจารย์
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันไปสักประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
นะ อืม
แล้วความแสบผิวนี้มันจะลดลงถูกไหม
จะลดลงคือมันจะมีสารแอสต้าแซนทีนคอยซีลท่อเลือด
ค่ะ
คอยกางร่มให้เรา
อืม
เพราะผิวเราจะสวยมากเมื่อโดนแดดนะเราสังเกตคนโดนแดดผิวจะไม่สวยจะต้องใส่เสื้อแขนยาวคลุมไว้หมดเลย
อืมค่ะ แล้วอย่างเวลาหนูเป็นคนผิวแห้ง มันจะสามารถช่วยด้วยไหมคะอาจารย์
ครับช่วยปกป้องท่อเลือดปกป้องผิว
ค่ะ
นะดีมากนั่นคือคุณสมบัติของสาหร่ายแดงที่นี่มีถั่งเช่าอีก
ค่ะ
คุณสมบัติของถั่งเช่าคือขยายถุงลมปอด เราหายใจทุกวันเนี่ยมีเชื้อโรคทั้งนั้นแหละนะเพราะเชื้อโรคก็จะทำลายถุงลมปอดของเราให้ฝ่อลงฝ่อลงไปพอนานๆไปเราก็จะเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
ตัวถั่งเช่าเนี่ยจะไปทำไปกระตุ้นให้ถุงลมปอดนี้งอกขึ้นงอกขึ้นให้มันแน่นเหมือนเดิม
อืม
ก็เท่ากับเป็นการเพิ่มออกซิเจนในเลือดนะ
ค่ะ
เลยได้สองแรงบวกนะเพราะถั่งเช่าจะได้เรื่องปอดเรื่องไตเรื่องในการฆ่าเชื้อโดยเฉพาะเชื้อภูมิแพ้มันมันชอบชัยชอนท่อเลือดให้แตกทำให้เราเป็นสิวทำให้เราเกิดการอักเสบในมดลูกอักเสบตามต่อมลูกหมากโรคเกี่ยวกับการอักเสบการเน่าทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มันมีเชื้อโรคคอยชัยชอนท่อเลือด
ค่ะ
หนึ่งเราซีลท่อเลือดให้เหนียว ให้เชื้อโรคมันใช้ไม่ได้
ค่ะ
สองตัวถั่งเช่ามันมีเบต้ากลูแคนในการฆ่าเชื้อเชื้อโรคมันก็เลยได้สองเด้งหนึ่งท่อเลือดเหนียวยืดหยุ่นดีเดินเหินเร็วขึ้นคล่องขึ้น
อืม อืม ค่ะ
สองเป็นการฆ่าเชื้อเพราะถ้าในร่างกายเรามีเชื้อโรคเนี่ย ต่อมเพศจะถูกสั่งให้ปิดทันทีเลย
อ
เพืราะคนที่มีเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย
ม ค่ะ
สมรรถภาพทางเพศจะลดลง นี่คือกลไกธรรมชาติเลยนะมันปกป้องสายพันธุ์
ค่ะ
ปิดรูเหมือนกับรูรูปูอ่ะมันวิ่งหนีเข้าไปในรูเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นต่อมหมวกไตตัวนี้จะไม่เปิดจะปิดตัวทันทีเลยแต่แต่ถ้าไม่มีเชื้อเนี่ย
อืม
ฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมา
ค่ะ
แต่ถ้ามีเชื้อในกระแสเลือดฮอร์โมนตัวนี้ก็ปิดเขาเลยให้ฉายาถั่งเช่าว่าเป็นสมุนไพรที่กระตุ้นเรื่องเพศแต่จริงๆมันเป็นกลไกธรรมชาติไม่ไม่ได้เป็นการกระตุ้นโดยตรงนะเป็นการทำให้เชื้อโรคในกระแสเลือดหมด
อืม ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้สำหรับคนที่เป็นโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานเป็นความดันหรือว่าจะเป็นแบบพวกกลุ่มข้อเข่าไม่ดี เขาสามารถที่จะทาน
ครับ
BioOne ได้ไหมคะ
คือใครก็แล้วแต่ที่เป็นโรคติดเชื้อเนี่ยนะ
อืม
โชคดีอย่างนึงคือมันจะไขมันมันจะหมดไปด้วย
ค่ะ
รู้ไหมหมดยังไง
ยังไงคะ
คือเวลาเบต้ากลูแคน ไปทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะดึงน้ำมันเข้าไป มันจะดึงน้ำมันตามท่อเลือดเพื่อไปฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นคนที่ขณะที่เป็นไข้อยู่เราสังเกตไหมว่าผิวจะแห้ง
อืม ค่ะ
มันจะดึงน้ำมันทั้งร่างกายให้หยุดใช้มาหล่อเลี้ยงผิวเนี่ยชั่วคราว
ค่ะ
ขอยืมน้ำมันไปฆ่าเชื้อก่อนเพราะขณะที่ร่างกายกำลังฆ่าเชื้อมันจะดึงน้ำมันในท่อเลือดที่ค้างๆอยู่เนี่ยไปช่วยในการฆ่าเชื้อคือไปเพิ่มความร้อนเพราะคนเป็นไข้เลยต้องตัวร้อนคนเป็นไข้
ค่ะ
ถ้าตัวร้อนไขมันหมดอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยได้ผลในเรื่องของ ใครที่ติดเชื้อนะไขมันในเลือดคุณจะหมดกับการได้เอาไขมันไปใช้ นะทีนี้คนเป็นเบาหวานทุกคนจะ มีเขาเรียกมีเชื้อโรคอยู่ในกระแสเลือดนะไม่งั้นไม่เป็นแผล
อืม ค่ะ
การเกิดการอักเสบใดๆเกิดแผลใดๆก็แล้วแต่จะต้องมีเชื้อโรคเสมอคนเป็นเบาหวานมีเชื้อก็เลยทำให้ใครก็แล้วแต่ที่เป็นเบาหวานแล้วเป็นแผลไม่หายเนี่ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อให้แผลหายเร็วขึ้น
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าผลิตภัณฑ์ BioOne นั้นไปช่วยดูแลตั้งแต่ต้นเหตุเลย
ครับเพราะว่าเชื้อโรคนี้ตัวเชื้อโรคจริงๆถ้าเราใช้กล้องดูเนี่ยมันออกไปไปทางสีส้ม
อืม
เพราะเวลาเชื้อโรคตายซากศพเชื้อโรคเนี่ยจะเป็นไปทางสี สีส้มพอผสมกับปัสสาวะก็เลยเป็นสีเหลืองเข้มนั่นเองเพราะคนที่มีเชื้อเราทานไปก็จะมีปัสสาวะออกเป็นสีส้มเข้ม
ค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่างนี้มันจะไปช่วยเรื่องข้อเข่าได้ยังไงอะคะอาจารย์
คุณสังเกตว่า คนถ้ามีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายเนี่ย
ค่ะ
จะเดินแข็งแข็ง
อื
จะเดินแข็งแข็งนะ
มอืม
ข้อเข่าอะไรจะเจ็บไปหมดเลย
เหมือนเดินไม่คล่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
เออเหมือนเดินไม่คล่อง อ่าพอมีการฆ่าเชื้อไปเนี่ยนะน้ำมันหล่อเลี้ยงเหล่านี้ก็จะไปที่ไขข้อได้ดีกว่าเดิมแต่ถ้ามีเชื้อเนี่ยเชื้อโรคมันจะชัยชอนจนท่อเลือดฝอยแตกไปหมดทำให้
ค่ะ
เลือดเนี่ยการไหลเวียนตามข้อเข่าซึ่งต้องใช้น้ำมันไปเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงไม่ได้เลยมันจะทำลายข้อเข่าหมดมันถ้าเราปล่อยให้เราเป็นโรคติดเชื้อนานๆต่อไปข้อเข่าจะล็อกหมดเลยจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กเพราะน้ำมันที่จะไปเลี้ยงตรงเบ้าเลี้ยงไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
นั้นตัวนี้ไปแก้ที่ต้นเหตุของการเกิดข้อเข่าจริงๆคือคนนั้นต้องมีเชื้อในกระแสเลือด
อืมโอเคเข้าใจละ
ครับ ซึ่งยุคนี้เป็นกันเยอะนะเพราะว่าเป็นยุคที่คนเป็นภูมิแพ้กันเยอะ
หนูก็เป็น
อ่าก็บั้น
ปวดหัวเข่า
อ่าบั้นปลายก็จะปวดหัวเข่า
โอ้นะคะอันเอาเป็นว่านะคะคือผลิตภัณฑ์ BioOne นั้นเนี่ยสามารถช่วยดูแลได้และช่วยป้องกันได้
ครับ ครับ
อ่ะ
ไปดูแลท่อเลือดไปดูแลเชื้อในกระแสเลือดคือดูแลทั้งท่อเลือดทั้งน้ำเลือดคือสมัยก่อนเนี่ยที่เราบรรยายตัวเก่าเนี่ยมันได้เฉพาะท่อเลือดอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่น้ำเลือดเนี่ยในน้ำเลือดยังมีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดพลาสมา
อืม
มันยังไม่มีตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ไปเสริมตัวนั้น
ค่ะ
นั้นตัวนี้ถือว่าเป็นการผสมสูตรที่ที่ค่อนข้างจะครบวงจรแล้วการทานก็ไม่ต้องทานเยอะ ไม่ต้องทานสองถึงสี่แคปซูลนะเราทานแค่หนึ่งถึงสองแคปซูลต่อวันเท่านั้น
ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ BioOne นั้นนะคะคือตั้งแต่ที่ฟังอาจารย์มาเนี่ยบอกได้เลยว่าแม้อยากจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็กดโทรมาสั่งซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นการทานเองนะหรือว่าจะให้ครอบครัวในครอบครัวทานก็ได้คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยหลานด้วยก็เช่นกันนะคะแต่นะคะในเรื่องของความปลอดภัยทิพย์เชื่อว่าหลายๆคนนั้นนะคะจะต้องคำนึงถึงอยู่แล้วถ้าเกิดจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าปากเรานั้นจะต้องปลอดภัยซึ่งนะคะต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ BioOne ของเรานั้นผ่านออยอเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือจริงๆของเราเป็นมาตรฐานเยอรมัน มันเหนือกว่าของไทยด้วยซ้ำไปนะฮะขบวนการผลิตของเราเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ผลิตแบบเขาเรียกว่าสติ๊กมากในเรื่องของคุณภาพนะเพราะอะไรที่เป็นของเยอรมันเราก็มั่นใจได้ครับ
ค่ะ อืม แต่ว่าลักษณะในการจดจำง่ายมาก สีเอกลักษณ์ดูดูเลยนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พิธีกรนะคะ รวมไปถึงอาจารย์นี่ก็แต่งตัวเข้ากับธีมสินค้าเรามาก
ครับ
เพราะว่านะคะเนื่องจากกล่องนะคะเป็นรูปแบบนะคะ สีที่เห็นเด่นชัด นั่นก็คือสีแดงแล้วก็สีฟ้าน้ำเงินนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยคือคุณจดจำง่ายมากนะคะ ส่วนตัวหนังสือนั้นจะมีตัวนูนออกมานะคะ BioOne ซึ่งด้านบนนะคะ ตรงวันนี้จะเป็นแอปเปิลนะ
ครับ
นะคะ แต่ว่าความหมายนั้นยังไม่บอกรอติดตามนะคะคุณผู้ชม ส่วนนะคะ อย.ค่ะ เลขที่ อย.เราก็จดแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่นะคะสนใจแล้วก็อยากจะทานนะคะ จงมั่นใจและเชื่อใจได้เลยค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ BioOne ของเรานั้นปลอดภัยแท้แน่นอนค่ะ โดยต้องถามนิดนึงค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสาหร่ายแดงเนี่ยไม่ได้อยู่ในซอฟต์เจล
ครับ
ซึ่งนะคะต้องบอกค่ะว่าในปีนี้เนื่องจากนะคะมีส่วนผสมได้เอามาพัฒนาใหม่นะคะ คุณสามารถพกไปเพียงแค่กระปุกเดียวแล้วคุณไปได้ทุกที่
<laughs> ครับ
โดยที่คุณไม่ต้องมีอันนั้นหนึ่งอันนี้สองอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่คุณนะคะสามารถหยิบเพียงแค่หนึ่งกระปุกคุณไปได้ทุกที่ แล้วก็ได้มีการพัฒนามาเป็นแคปซูล
เป็นแคปซูลนะ
ให้อาจารย์อธิบายนิดนึงทำไมถึงต้องเปลี่ยนมาเป็นแคปซูลคะ
คือสาหร่ายแดงเนี่ยพอเขาเอามาจากสกัดมาจากตัวสาหร่ายแล้วเนี่ยนะเขาก็จะเป็นผง
ค่ะ
เป็นผงสีแดงนี่แหละนะแล้วก็ส่งขายทั่วโลกให้กับโรงงานนู้นโรงงานนี้ทั่วโลกและแต่ละโรงงานก็มาผสมน้ำมันเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ
รักษาคุณสมบัติหรือเพื่อเพิ่มพลังอะไรก็แล้วแต่ละ
ค่ะ
ใส่ในน้ำมันทำเป็นซอฟต์เจลนะแต่ว่างานวิจัยเราบอกว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นเนี่ย ก็ได้แต่ว่าเราใส่ส่วนผสมตัวอื่นลงไปไม่ได้อีก มันจะไปตีกัน
อืม ค่ะ
นั้นก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นเป็นผงใส่แคปซูล
เป็นในรูปแบบแคปซูล
ครับ
นะคะ แล้วเห็นบอกว่า สี่ มิลลิกรัม คืออะไรคะอาจารย์
ครับ คือจำนวนมิลลิกรัมของสาหร่ายแดงนะเราใส่สูงสุดคือสี่มิลลิกรัม
ซึ่งโดยปกตินั้นเราไม่เคยเห็นสี่เลยนะอาจารย์
ปกติ ปกติทางอย.เนี่ยเขาจะให้แค่สองมิลลิกรัม
อ่า
กฎหมายเพิ่งแก้
อ๋อ
เราก็เลยใส่เต็มโดสเลยครับสี่มิลลิกรัมเลย
เอาไปดูแลแบบเต็มที่
ครับ
จัดไปแบบเต็มๆไปเลยและเห็นบอกนะคะว่าสาหร่ายแดงของเรานั้นนะคะ
ครับ
เปลี่ยนประเทศในการนำเข้า
ครับ
เป็นประเทศอะไรคะ
นะประเทศเยอรมันฮะเรานำเข้าจากเยอรมัน
ค่ะ อืม
ตัวผงสาหร่ายแดงเรานำเข้าจากประเทศเยอรมัน
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าตัวสาหร่ายแดงนะคะ ซึ่งเป็นตัวสุดยอดนะคะ ของทางทวีปยุโรป มาผนึกกำลังกับตัวตังถั่งเช่า ซึ่งก็เป็นสุดยอดในการบำรุงสุขภาพของทางเอเชีย
ครับ ครับทั้งเอเชียมารวมกัน
ทั้งยุโรปและเอเชีย มารวมกันเพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณเองนะคะ
ครับ
อันนี้ถามนิดนึงว่ามันเหมาะสำหรับนะคะ คนกลุ่มไหนคะอาจารย์ที่จะต้องมาทานผลิตภัณฑ์ไบโอวัน
ครับหนึ่งเด็กที่เป็นภูมิแพ้นะใครมีลูกหลานเป็นภูมิแพ้ต้องทานวันละเม็ดเดียวเอง
อืม ค่ะ
นะตื่นเช้าทานหนึ่งเม็ดนะผู้ใหญ่ที่เป็นโรคติดเชื้อทุกชนิด
ค่ะ
ใครที่เดินเหินช้าลงกำลังเป็นอัมพฤกษ์หรือเป็นอัมพฤกษ์แล้ว ต้องทานหมด
ค่ะ
คนที่ทำงานในสนามกอล์ฟ
อืม
นะเป็นแคดดี้หรือท่านเป็นคนตีกอล์ฟเองก็แล้วแต่ที่ทำงานกลางแดด
ค่ะ
โดนแสงแดดด้วยนี่นะต้องทานนะ
ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆนะคะว่าเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะที่ควรจะมาทานนะคะผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
BioOne นะคะที่มีส่วนผสมของตัวตังถั่งเช่าแล้วก็รวมถึงสาหร่ายแดงนะคะที่
ยังมีตัวอื่นอีกแต่ว่าเราทางโรงงานเขา
อ่า
เป็นความลับของเขานะมีสมุนไพรตัวอื่นที่มันทานแล้วให้มันเม็ดกันให้ลงตัวกันคือหนึ่งเดียวไม่ต้องเอาไปหลายกระปุก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่านะคะหนึ่งกระปุกนะคะคุณผู้ชมค่ะมีนะคะทั้งหมดเนี่ยหกสิบแคปซูลซึ่งหกสิบแคปซูลนี้นะคะคุณสามารถที่จะทานได้หนึ่งเดือน
สองเดือนนะ
สองเดือน
วันละหนึ่งแคปซูลยกเว้นว่าเราเป็นหนักแล้วเป็นอัมพฤกษ์แล้วนะเดินเหินไม่ค่อยคล่องแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรืออยากจะบูตตัวเองกำลังจะไปแข่งขันกีฬาอีกสักสิบห้าวันข้างหน้าเนี่ยอย่างนี้ก็วันละสองเม็ดเช้าเม็ดเที่ยงเม็ดหรือเช้าเม็ดกลางคืนเม็ดก็ได้
ค่ะ ว้าวนะคะคุณผู้ชมคะที่ขอย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับนะคะผลิตภัณฑ์ BioOne ค่ะหนึ่งกระปุกมีทั้งหมดหกสิบแคปซูลนะคะซึ่งนะคะหกสิบแคปซูลนั้นคุณสามารถทานได้ถึงสองเดือนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเทียบเท่ากับการมาดูแลสุขภาพของคุณแต่ถามนิดนึงนะคะอาจารย์ราคานี้เนี่ยยังมีอะไรที่พิเศษพิเศษสำหรับแฟนรายการของเราอีกไหมคะ
ครับ ถ้าซื้อเยอะๆรวมกันนะดูทีวีแล้วก็รวมกัน
ค่ะ
สี่ห้า บ้านนะซื้อเป็นโหลขึ้นไปเนี่ยทางคอนเซนเตอร์ก็จะมีส่วนลดพิเศษอีกครับ
ค่ะ โอ้บอกได้เลยว่าพิเศษจริงๆค่ะสำหรับนะคะแฟนๆรายการของเรานั่นเองแต่คุณผู้ชมคะนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ดูรายการของเราแล้วก็มีกลุ่มนะคะที่อยากจะดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะเนื่องด้วยนะคะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีทั้งความเครียดมลพิษอะไรก็เยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มีอะไรอื่นๆอีกนะคะรวมไปถึงอาหารการกินก็ไม่ใช่ว่าจะดีเหมือนสมัยก่อนนะคะซึ่งนะคะถ้าเกิดเรามีผลิตภัณฑ์นะคะที่สามารถมาช่วยนะคะตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพของคุณได้อันนี้ทิปบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ามากจริงๆเพียงแค่
ครับ อืม
สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดท่านไหนค่ะที่สนใจนะคะสามารถโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้นะคะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอทิปเชื่อว่านะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะไปตอบโจทย์สุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะอ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้อาจารย์นะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงละกันค่ะ
ครับ ก็เป็น two in one นะอยู่ในกระปุกเดียวกันนะต่อไปไม่ต้องแยกซื้อนะหลายคนที่ซื้อสาหร่ายแดงไปแล้วฉันไม่ค่อยได้ผลเพราะฉันมีเชื้ออยู่ในกระแสเลือดคือคนถ้ามีเชื้อในกระแสเลือดทานสาหร่ายแดงแค่ดีขึ้นแต่ไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไอ้ตัวนู้นไปทำลายตัวนี้ไปต่อไปสร้างตัวนู้นทำลายต่อไปเรามีทั้งตัวฆ่าเชื้อ
ค่ะ อืม
อ่ามีตัวทั้งตัวซีลท่อเลือดให้เหนียวยืดหยุ่นมันคล่องตัวผิวพรรณดีขึ้นคือมันเป็นสมุนไพรที่ผู้หญิงควรจะทานเป็นอย่างยิ่งนะอยากสวยผิวดีโดนแดดแล้วไม่ไหม้เกรียมคนสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเดินเหินช้าลงเคลื่อนไหวช้าลงคุณพ่อคุณแม่ที่กลัวว่าจะท่านจะไปล้มในห้องน้ำเดี๋ยวเส้นเลือดแตกนะพอแตกปุ๊บเนี่ยปัญหาก็คืออัมพาต
อืม อืม ค่ะ
เพราะตัวนี้ถือว่าเป็นสมุนไพรรวมตัวหนึ่งที่ เม็ดเดียวต่อวันตื่นมาเช้าทานเลยครับ
อืมนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะคุณท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอแต่ย้ำนิดนึงนะคะในเรื่องของราคาเรายังมีนะคะสิ่งที่พิเศษจริงๆค่ะสำหรับแฟนๆรายการของเราเท่านั้นแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเราขออนุญาตไม่บอกในรายการให้คุณโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์มากๆเลยนะคะผู้ที่สร้างตำนานสาหร่ายแดงนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ที่นั่งอยู่หน้าทีวี สอนรามนี่ของดีบอกเล่า สาหร่ายแดงผสมตังถั่งเช่า ช่วยเราในโรคความดัน เรื่องปวดข้อปวดเข่า ไม่ต้องให้เขามาคลำฟื้นฟูสมองและความจำห่างไกลจากโรคเบาหวาน อยากมีกำลัง เรียวแรง ต้องสาหร่ายแดง ไบโอวัน ครับสวัสดีครับผมสอนรามอเนกลาภนะครับหรือว่าสอนรามน้ำเพชรนะครับ สำหรับสาหร่ายแดงไบโอวันนี้นะครับแบงก์ก็ทานอยู่เป็นประจำนะครับก็จะช่วยเหลือในเรื่องของความจำนะครับจึงทำให้แบงค์เนี่ยจำบทได้แม่นยำเลยนะครับและสำหรับใครที่ประสบปัญหากับโรคปวดข้อปวดเข่าโรคเบาหวานหรือโรคความดันนะครับแบงก์ก็ขอแนะนำสาหร่ายแดงไบโอวันนะครับถ้ารักสอนรามแล้วอย่าลืมนะครับสาหร่ายแดงไบโอวันครับ
ตอนนี้ก็มีอาการปวดเข่าปวดขาปวดเมื่อยตามร่างกายอะค่ะ อ่าแล้วก็มีเกี่ยวกับสายตาคือปวดเมื่อยสายตาคือสายตาเมื่อยล้าละค่ะ ก็ได้เจอผลิตภัณฑ์นี้ทางโฆษณาทีวี ก็เลยซื้อมาทานขั้นแรกก็ทดลองสองกระปุกอาการก็ดีขึ้นนะคะ ก็ปวดเข่าก็ดีขึ้นสายตาก็ดูแข็งแรงขึ้นก็จะทดลองทานไปเรื่อยๆค่ะ
ผมมีปัญหา เรื่องความจำ จากการทำงาน กับลูกน้อง เวลาสั่งงานลูกน้องอาจหลงหลงลืมลืมสั่งแล้วสั่งอีกบางทีก็ สั่งผิดสั่งถูก เกิดจากความจำ ประกอบกับสายตาที่อายุมาก ฝ้าฟางมองอะไรไม่ไม่ชัดไม่เจน หาซื้อยามาหลายอย่างแล้ว อาการดังกล่าวก็ไม่ดีขึ้นเลยกินหลายผลิตภัณฑ์แล้ว มาวันหนึ่งได้ดูทางเคเบิลทีวีมีผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อหนึ่งชื่อ BioOne ผมซื้อมาทาน ผลิตภัณฑ์ไบโอวันซื้อมาสองกระปุกก็เริ่มรับประทานวันละเม็ด วันละเม็ดไป ปรากฏว่าอาการดังกล่าว จากการสั่งงานลูกน้องจากความจำ มันกลับคืนมาได้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สายตาที่เคยฝ้าฟางก็กลับมองเห็นอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็รับประทานผลิตภัณฑ์ของ BioOne อยู่ตลอด
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้ฟังสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราแล้วนะคะกับคนที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ BioOne นั่นเองค่ะบอกได้เลยนะคะว่าคุ้มค่ามากจริงๆที่คุณนั้นนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่คุณผู้ชมคะถ้าเกิดท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะสั่งซื้อให้กับตัวเองนะคะหรือจะให้กับคนที่คุณรักคนในครอบครัวคุณสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆแต่คุณผู้ชมคะนะคะจำไว้นิดนึงค่ะว่าของดีย่อมมีของปลอมนะคะวันนี้ทิพย์จะขออนุญาตอธิบายนิดนึงค่ะว่าผลิตภัณฑ์ BioOne นั้นมีลักษณะกล่องอย่างไรนะคะซึ่งนะคะกล่องนะคะจะมีลักษณะเป็นกล่องสีแดงน้ำเงินฟ้านะคะจดจำง่ายมากเลยค่ะแล้วก็มีเลขที่อย.นะคะจดแจ้งอย่างชัดเจนนะคะรวมไปถึงค่ะนะคะเอกลักษณ์ของเรานะคะ BioOne นะคะตัวหนังสือนะคะจะนูนขึ้นมานะคะรวมไปถึงนะคะจะมีรูปแอปเปิลนะคะซึ่งจะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ได้มาจากธรรมชาติที่มาดูแลสุขภาพของคุณนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือเป็นความหมายนะคะแต่ถ้าเกิดความหมายลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยจะมีอะไรนั้นก็รอติดตามในครั้งต่อไปแล้วกันค่ะทิพย์จะมาอธิบายให้ฟังเอาเป็นว่าหนึ่งกล่องนะคะมีทั้งหมดหกสิบแคปซูลค่ะราคานะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นท่านไหนที่สนใจนะคะเขาบอกว่าเฉพาะรายการของเราเท่านั้นโทรเข้าไปกลิ้งเลยบอกว่าดูรายการนะคะสุขภาพดีกับ BioOne ฟังคุณทิพย์อยู่เนี่ยคุณทิพย์พูดอยู่เนี่ยอยากจะได้ราคาพิเศษได้หรือไม่คุณสอบถามได้เลยค่ะบอกได้เลยว่าเขามีราคาพิเศษให้กับแฟนรายการด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของทิพย์ก็หมดลงแล้วนะคะไว้โอกาสหน้าทิพย์จะนำสิ่งดีๆนะคะมาฝากทุกท่านกันเช่นเคยแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามด้วยละกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามชมนะคะขอบคุณทุกสายที่โทรเข้าไปนะคะสั่งจองแล้วก็สอบถามข้อมูลแล้วก็สินค้าของเรานะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ